ละครสั้นเรื่องรถถนนรื่นจนเกิดอุบัติเหตุไปรับชมกันเลยเย้ โอ้ยวันนี้ฝนตกจังเลย วันนี้ โอ๊ย โอ๊ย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 หนูหนู เฮ้ยอ้าวนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อก็เด็กๆสิชนเลยรถชนเลยเห็นไหม โอ้โหหน้าฟาดพื้นเลย จะเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะโทรรถแจ้งรถพยาบาลนะคะ โอเค ตูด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  สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เออใช่ รถพยาบาลใช่ไหมคะใช่ค่ะมีอะไรให้ทราบคะและมีอะไรให้ช่วยคะ อ๋อวันนี้มีเหตุเกิดรถชนอาจจะถนนรื่นและก็รื่นมาชนเด็กนี่แหละค่ะ อ๋อค่ะเดี๋ยวทาง โรงพยาบาลฟองฟูแองการูเดี๋ยวเริ่มไปนะคะ ได้ค่ะ โทรตำรวจมา โอเคค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ทาง สถานีตำรวจ ปปราหาสาขาใช่ไหมคะ ใช่แล้ว และตอนนี้มีเหตุรถชนเด็กๆหน้าฟาดพื้นเลยค่ะเออแต่ว่ามีรถรถถนนลื่นด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะถนนลื่นหรืออาจจะชนเด็กแล้วก็ถอยหลังไปค่ะ อ๋อเดี๋ยวทาง สถานีตำรวจไปนะครับค่ะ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  ไปก่อนนะคะค่ะบ๊ายบายค่ะ เออะไรมันจะเกิดขึ้นได้ขนาดนี้ อืม ตำรวจคะ อะไร มีเหตุเกิดรถชนโอ้เดี๋ยวไปก่อนนะ โอเค ใกล้ๆนี้เองซอย sakura ใช่ ไปทำไม ใช่ รถหน้าคว่ำเลย ใช่มานี่กันนะคะ มาถึงกันแล้วนะ โอเค จะถึงเวลาละ ปะทุกคนไปโรงพยาบาลกัน โอเคค่ะโอเคครับ ไปทั้งหมดกันโรงพยาบาลเลย โอเคไปเลย ไปเลย เอา อืมใส่สัก เฮ้ยต้องรีบไปแล้วอ้ายอ้าย เข้าสู่สนาม สนามเด็กเล่นละ คือสนามเด็กเล่นละ เฮ้ย สถานการณ์อาจจะเร็วได้เลย เฮ้ยถึงละ ว่าคุณหมอเดี๋ยวเราจะตามไปนะ ต้องตามไปเอาเด็กๆก่อน ไปเอาเด็กๆโอเค คุณหมอคะรีบตามไปส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ ได้เลย แต่อาจจะเลวร้ายหน่อย นะคะคุณหมอ ใช่ค่ะ มันจะ เฮ้ย รถชนกัน เฮ้ยรถชนกันเหรอ เฮ้ย ไปดีกว่ารถชน ไป ทางกาดีกว่า นั่นมันชื่ออะไรอ่ะ คุณน้องฟังตัวเองกันเร็ว โอเค รีบนำส่งโรงพยาบาลด่วนเลย รีบนำส่งโรงพยาบาลด่วนเลย โอเคเดี๋ยวทำการผ่าตัดนะก็จะถึงทำการผ่าตัดแล้ว คุณหมอพิเศษมา หัวหน้าหมอ มานี่ ต้องการผ่าตัดสักทีหน่อยโอเค ก็ผ่าตัดปกติละสภาพก็ปกตินะคะคุณหมอแยกย้ายกันไปเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันจะดูแลนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโทรแจ้งเฮ้ย อะไรต้องโทรแล้วเหรอ อะไรเกิดขึ้นเนี่ย สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ พอได้เกิดเอ่ออะไรนะคะ ได้เกิด น้องใช่คุณแม่ของน้องอะไรนะ ชื่อจริงชื่อว่าอะไรนะ เออน้อง จีก้าแองกาลูใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อพอดีน้องโดนรถชนค่ะ ฮะ โดนรถชน รถชนที่ไหนคะ ที่เอ่อ ซอยสุดท้ายของเกมซากุระ School Simulator นะคะ อ๋อค่ะ โอเคค่ะถ้าทางของโรงพยาบาลจะไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ และก็ไม่สามารถเข้าไปได้เลยตอนนี้นะคะ เพราะว่า โควิดเยอะเนาะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ตายแล้ว ให้เดี๋ยวไปเยี่ยมพรุ่งนี้ดีกว่าเก้าโมงแล้วไปหาลูกดีกว่า คุณพ่อก็ยังไม่กลับมาทำงาน เว้ย ปั่นจักรยานนี่กว่า ไปปั่นจักรยานดีกว่า แล้วก็ได้อีก ไปไปทางบริษัทก็ไม่ได้ เห็นไหมแป๊บเดียวก็ถึงบุ้ยรีบไปกันใหญ่เลย ไอ้ โอ้ย วันนี้ก็ช่วงลำบากซะดีๆ อยู่ห้องไหนเนี่ย ห้องนี้ อะไรเนี่ย ลูกเป็นยังไง ผมไม่ได้เป็นไรครับ ผมแค่ปวดหัวเฉยๆ เจ็บหัวด้วยแล้วก็หัวแตกครับ โอ้ แล้วก็ยังไง แล้วก็คุณหมอบอกว่ากระดูกหักซี่หนึ่งครับ เดี๋ยวอีกสองวันก็ไปละ โอเค ผ่านไป ถึงเวลารับลูกละ ลูกถึงเวลาไปรับยาละ จริงหรอครับ ไปลูกไปกัน ไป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 เดี๋ยวถึงเวลารับยาละให้คุณหมอ ขอเชิญต่อไปเด็กชายนิน
เออนะ
จีต้าแองกาลูค่ะ
เออแล้วแต่
จีต้าแองกาลูมาละ เฮ้ย อะไรเนี่ย
ว่าว่าจักแล้ว
เฮ้ย ไปดีกว่า ถึงเวลากลับบ้านละ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะบ๊ายบาย ถ้าถ้าอันนี้นะโอ้เออถ้า โอ้ปะ ไปเล่นอะไรมาน้ำฝนหรอหรือ เล่นน้ำเออไม่ใช่เล่นกับเพื่อนหรือหาปูหาปลา ผมแค่ไปเล่นน้ำฝนเองครับขอโทษครับที่ผมไปเล่นน้ำฝน ตอนฝนตกเพื่อนก็บอกว่ากลับบ้านแล้วปะแล้วก็ผมก็ยังไม่กลับครับโอ้ย เดี๋ยวก็หายปะ ทิ้งรถจักรยานไว้อย่างนี้ ก่อน